สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกพลัง ไม่ว่าจะเป็นนะคะ มาจากใต้มาจากเหนือมาจากอีสาน กรุงเทพและปริมณฑลปรบมือให้กับตัวเองทุกๆคนค่ะ อยากจะบอกว่าตอนที่เดินเข้ามาเนาะ เมื่อคืนนี้คือนกเขาเขากลัวว่าดิฉันจะไม่มา คนคิดว่าท่านคิดว่าดิฉันจะมาไหม มาอยู่แล้ว <laughs> แต่เรานิ่งๆไงเขาก็เลยกลัวว่าจะไม่มาบอกพี่ติ๊กมาหน่อยนะมาแน่นอนนะคะแต่ว่าเอาตามวาระของเราก็เข้ามาถึงเนี่ยแน่นหมดละขออนุญาตสารภาพตามตรงนะคะ ว่า ไม่กล้าที่จะเดินทักทายผู้คนทั้งหลายเพราะว่ากลัวว่าเดินไปเดินมาแล้วจะหกล้มค่ะ <laughs> มันจะไม่คุ้มนะคะงานต่อไปจะไม่ได้มาก็เลยขออนุญาตเดินลัดมาเลยแล้วก็เข้าหลังเวทีไปเลยนะคะก็ตั้งแต่แบบตอนประมาณเกือบเที่ยงนะคะก็มาถึงเรียบร้อยอยากจะบอกว่าวันนี้ใครที่มาวันนี้สิ่งที่พูดกันตั้งแต่ต้นจนถึงนาทีนี้และนาทีต่อๆไป ออกมาจากใจพวกเราทุกคนใช่ไหมพี่น้อง ดิฉันเป็นเพียงคนหนึ่งที่ขึ้นมาพูดแทนท่านแต่สิ่งที่ดิฉันจะพูดต่อไปนี้ จะเหมือนหรือจะต่างท่านพิจารณาเอาเองแต่ดิฉันยืนยันกับท่านในที่นี้ เคยผ่านสภามาทั้งสสและสว ในตอนที่เป็นสสครั้งแรก 2538 น้องๆที่ดูแลสภาอยู่เนี่ยวันนี้ยังมีคนจำเราได้นะคะเราก็โอเค ที่จำได้เพราะว่าเป็นสสสมัยแรกก็จริงแต่เรารู้บทบาทของสส การทำหน้าที่สสก็คือ สภาค่ะ ไม่ใช่เป็นตีนเป็นมือให้กับรัฐบาลค่ะพี่น้อง การที่รัฐบาลส่ง MOU 4344 เข้ามาให้รัฐสภาพิจารณา เป็นความบ้องตื้น ดิฉันไม่รู้ว่าดิฉันพูดได้ไหมว่าใครที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะเอาเป็นว่าวันนี้เนาะ หลายๆคนที่รู้ข้อมูลอันนี้จะบอกอย่างนี้ MOU ก็คือบันทึกความเข้าใจ ไม่มีผลทางกฎหมายใดๆเลยค่ะพี่น้อง แต่ไอ้รัฐบาล ภายใต้การนำ ของคนเร่ร่อนไกลบ้านอยู่17 ปี วันนี้มาชี้นำให้เอา MOU 43 และ 44 เข้าสภา เข้าไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เนื้อหาสาระก็คือการรับรอง1 ต่อ 50,000 หรือ1 ต่อ 200,000 เท่านั้นค่ะสาระมันอยู่ตรงนั้นจริงๆ ถามว่าถ้าเข้าสภาไปแล้วจะกลายเป็นสนธิสัญญาได้ไหมไม่ได้โดยเด็ดขาดค่ะพี่น้อง เหมือนกับใครนะอาจารย์เจตเนาะดร.เจตบอกว่าถ้าใครมันทำแบบนั้นน่ะตัดหัวแน่นอนประหาร7ชั่วโคตรแน่นอนค่ะพี่น้อง ไม่มีทางเป็นสนธิสัญญาได้โดยเด็ดขาด แต่เป็นการรับรองสิ่งที่เป็นผลประโยชน์ให้กับคนไกลบ้านที่เร่ร่อนไปแล้วกับฝั่งนู้นเนาะไม่เอ่ยชื่อก็ได้หรือเอ่ยชื่อก็ได้ มันจะหลอกกันยังไงก็แล้วแต่ แต่วันนี้นะคะคลิปที่ออกมานั้น ส่งผลในศาลรัฐธรรมนูญ วันนี้มีคนบอกแบบนี้ คนมันลอกข้อสอบเนาะเราจะเชื่อไหมว่าวันนี้ไม่มีการลอกข้อสอบอะพี่น้อง หลุดรอดออกมาจริงๆเขาห้ามเปิดเผยนะ แต่มีคนบอกว่าเขาตอบคำถามทุกประโยคได้อย่างคล่องแคล่วและว่องไวทั้งที่เป็นคนอ่านโพยค่ะพี่น้องเพราะมีข่าวแว่วว่าคนบางคนไปติวให้ที่บ้านค่ะ อีกไม่นานก็คงจะมีการเปิดเผยว่าใครหลุดรอดออกมาแต่แน่นอนการหลุดรอดเหล่านี้เราต้องระมัดระวังว่าเราจะไม่โดนฟ้องซะก่อนนะเพราะถ้าไม่มีหลักฐานชัดเจนนะคะเขาว่ากันว่ามีคนไปติวให้ที่บ้านแบบใกล้ชิดแสดงว่าข้อสอบรั่วใช่ไหมพี่น้องเอาละวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำเลื่อนคดีนะคะเลื่อนการปิดคดีให้เร็วขึ้นมาเป็น 25 สิงหาคมส่วนคำวินิจฉัยยังเหมือนเดิมก็คือ 29 สิงหาคมเหมือนเดิมเราก็จะยืนหยัดร่วมกันและบอกกับพี่น้องประชาชนต่อๆไปเรื่อยๆได้ไหมคะพี่น้องกลับไปบอกเอาง่ายๆสั้นๆ MOU 4344 ก็คือการรับรองแผนที่1 ต่อ 50,000 ไม่เอาแต่เอา1 ต่อ 200,000 แค่นี้แหละค่ะเราสูญเสียอะไรก็ไปอธิบายต่อเอานะคะเพราะฉะนั้นการไปบอกต่อหลายๆคนหลายๆคนปากต่อปากแน่นอนย่อมดีกว่าที่เราจะไปรู้อยู่คนเดียวบอกแล้วเสียงจะออกมาอย่างไรไม่เป็นไรขอให้เราทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ตกลงเราเอาอะไรคะ1 ต่อ 50,000 ขอบคุณพรรคการเมืองทุกพรรคที่ขึ้นมายืนบนเวทีนี้ เว้นบางพรรคเนาะยืนบางพรรคเราก็ไม่ขอบคุณ เราขอบคุณหลายๆพรรคที่ขึ้นมายืนบนเวทีนี้ แล้วก็ทำให้เกิดการปิดสภาก่อนเวลาอันควร พลังของเราวันนี้ แสดงว่าไม่ธรรมดาค่ะพี่น้อง พลังของเราที่อยู่ในที่นี้ ไม่ว่าจะเป็นพลังเล็กพลังน้อย แต่มันทำให้ พรรคใหญ่ ต้องชิงปิดสภา ดิฉันบอกน้องๆหลังเวทีบอกว่า อันนี้มันเป็นเกมการเมืองในสภา ถ้าเมื่อไหร่ที่ตัวเองจะเพลี่ยงพล้ำ จำคำดิฉันไว้นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ตนเองจะเพลี่ยงพล้ำ พรรค ที่เป็นพรรครัฐบาล แกนนำพรรครัฐบาล จะต้องชิงเสนอปิดสภาในทันทีเหมือนวันนี้เลยค่ะพี่น้อง
อันนี้ดนตรีก่อน
ชัยชนะเล็กๆชัยชนะวันนี้เป็นชัยชนะอย่าคิดว่าการปิดสภาเราแพ้นะคะ คือชัยชนะเล็กๆของพวกเราค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆพลังขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ